อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ระบุเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้ราฮีมสเตอร์ลิงเลือกบอกลาลิเวอร์พูลในซัมเมอร์ปี 2015 โดยบอกว่าดาวเตะชาวอังกฤษแค่อยากพัฒนาตัวเองให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดก็เท่านั้น พร้อมกับบอกว่าตอนนี้สเตอร์ลิงเก่งมากๆจนถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่มีเขาแล้วล่ะก็เรือใบสีฟ้าก็เป็นทีมที่แตกต่างออกไปเลย แบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์สโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าราฮีมสเตอร์ลิงปีกตัวเก่งของแมนซิตี้แค่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพราะต้องการพัฒนาตัวเองแค่นั้นไม่ใช่เพราะกระหายเงินแต่อย่างใด สเตอร์ลิงแจ้งเกิดได้ในตอนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแต่ในปี 2015 เขาก็เป็นประเด็นร้อนเมื่อเขาแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการต่อสัญญากับทีมจนสุดท้ายย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ในซัมเมอร์ของปีนั้นซึ่งไม่นานมานี้แข้งวัย 25 ปีก็ออกมาบอกว่าตัวเองยังรักหงแดงเป็นอย่างมาก ร็อดเจอร์เผยว่าสำหรับราฮีมแล้วมันไม่เคยเกี่ยวกับเรื่องเงินแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วล่ะก็เขาอาจจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปก็ได้ที่เขาย้ายทีมมันเป็นเพราะเขาอยากเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มันก็เท่านั้น ในตอนนั้นพวกเขามีนักเตะชั้นยอดหลายคนและเขาก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายไปอยู่กับที่นั่นเขาเข้าไปอยู่กับทีมนั้นและพัฒนาตัวเองได้ดีจนกลายเป็นยอดนักเตะเหมือนอย่างผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ได้เราสามารถมองเห็นถึงเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจนผ่านทางการเล่นของเขาพอผมลองดูทีมของเป๊ปแล้วผมก็คิดเลยว่ามันไม่เหมือนเดิมหากไม่มีราฮีมอยู่ในทีมสิ่งที่เขาทำมันเป็นตัวอย่างให้กับนักเตะอายุน้อยชาวอังกฤษได้เป็นอย่างดีสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับราฮีมก็คือเขารู้ว่าเขาอยากเป็นอะไรตั้งแต่ตอนที่ตัวเองยังอายุน้อยอยู่6 ใบแดงสุดประหลาดแห่งวงการลูกหนัง นอกจากการเข้าบอลหนักหรือการทำฟาวล์แล้วใบแดงเป็นสิ่งที่กรรมการสามารถแจกให้นักเตะได้ในหลายๆสถานการณ์แต่ก็มีหลายครั้งที่ใบแดงนั้นแปลกประหลาดเหลือเกินจนคนที่นั่งดูอยู่ได้แต่อุทานว่าอีหยังวะใน6ครั้งต่อไปนี้ เนย์มาร์ใส่หน้ากาก หลังจากยิงประตูสุดสวยให้ซานโตสเมื่อครั้งเป็นดาวรุ่งเนย์มาร์ก็หยิบหน้ากากมาใส่ฉลองแต่กรรมการกลับไม่รู้สึกสนุกด้วยจึงได้ควักใบแดงไล่ออกทันที เอเดนอาซาเตะเด็กเก็บบอล ในเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศกับสวอนซีซิตี้อาซาออกอาการหัวเสียอย่างหนักเมื่อเด็กเก็บบอลพยายามถ่วงเวลาเพื่อให้ทีมตัวเองได้เปรียบแม้อาซาจะพยายามเตะที่บอลและไม่ได้จงใจทำร้ายบอลบอยที่มีศักดิ์เป็นถึงลูกบอร์ดบริหารของทีมหงขาวแต่กรรมการก็ไม่มีทางเลือกต้องควักใบแดงไล่เขาออกไป เจมี่ คาร์ราเกอร์โยนเหรียญคืนแฟนบอล เกม FA คัพระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลในปี 2002 มีจังหวะที่เดนิสเบิร์กแคมป์โดนไล่ออกเนื่องจากการเข้าบอลหนักด้วยความไม่พอใจแฟนบอลจึงโยนเหรียญมาใส่ตัวต้นเหตุอย่างเจมี่ คาร์ราเกอร์ซึ่งเขาเองก็โยนกลับไปที่เดิมก่อนจะโดนใบแดงจากเหตุการณ์นี้ เอดินเซโก้ดึงกางเกงคู่แข่ง ในเกมฟุตบอลโลกระหว่างบอสเนียกับกรีซได้มีจังหวะพัวพันกันระหว่างเอดินเซโก้กับโซคราติส ปาปาสโทปูลอสด้วยความชุลมุนวุ่นวายเซโก้ก็รู้ตัวอีกทีก็ไปอยู่แถวตูดของโซคราติสแล้วแต่ก็ไม่รู้นึกอะไรเขากลับดึงกางเกงคู่แข่งท่ามกลางสายตาคนทั้งโลกก่อนโดนใบเหลืองที่2ไล่ออกจากสนามไป ในเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลได้มีจังหวะที่อเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันกรรมการกลับวิ่งไปให้ใบแดงกิฟต์ซะงั้นแม้ดีออกจะพยายามว่าคนที่ควรโดนไล่ออกก็คือเขาแต่อังเดมาริเนอร์ก็ไม่เปลี่ยนใจจนกิฟต้องเดินออกมาแบบงงๆ มาริโอ ยูรอฟสกี้เอากางเกงมาสวมหัว ในเกมเมืองทองเจอกับ TOT เกรียนโอแห่งไทยลีกอย่างมาริโอ ยูรอฟสกี้ซึ่งเป็นจอม create ท่าดีใจได้ทำให้แฟนๆตะลึงหลังจากยิงประตูได้เจ้าตัวก็ได้ถอดกางเกงเอามาสวมหัวทำท่ายิงปืนทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็โดนใบเหลืองไปแล้วแต่น่าจะลืมจนทำให้โดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามไป